ว้าวว้าวว้าวทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้โห รถไฟร้อยกว่าปีนะเส้นทางวันวิ่งไปโอ้ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ครับพี่น้องมาแล้วครับผม
โอ้ แต่ว่าที่กำลังจะเดินขบวนมานี่เป็นรุ่นเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอามาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไหนแหละกะ บรรยากาศสิเป็นบันไดไปน้ำพอประตูบันไดเองกับบ่เคยเห็น จะเถื่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวนะที่จะ มาเบิ่ง รถไฟ แบบนี้พี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกอันนี้อยู่ที่หัวลำโพงโอ้โหมีแต่รถไฟเลยเต็มเลยนี่ สองสามเลนพี่น้อง อ๋อ ตอนนี้กำลังย่างข้าม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนทุกคนมาแล้วทุกคน
มาแล้วครับ
เออ
เออ
นู่นทุกคนมาแล้วท่านอ๋อเสียงดังเลยน่าจะเป็นเสียงเบรกหรือเปล่า มาแล้วบ่แน่ใจครับผม โอ้พี่น้อง เป็นสิ่งที่แบบ บ่าวแนวบ่เคยเห็นพี่น้องมื้อนี้บ่าวแนวจะมาเบิ่ง สัมผัสด้วยตัวเองพี่น้อง เออ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
รถไฟรุ่นปู่รุ่นย่า
อ๋อ
ไป
เขาเจ้าบอกว่าด่านร้อยร้อยกว่าปี
มาจาก
เป็นรถไฟที่ยังวิ่งได้
เดียวพี่น้อง ใส่แรกนะผมเป็นรถไฟรุ่นปู่รุ่นย่า
ร้อยกว่าปีแต่ยังสามารถวิ่งได้ มาเนี่ยว่ามันน่าทึ่งหลายพี่น้องเลย ว้าวว้าวว้าวทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้โห รถไฟร้อยกว่าปีนะเส้นทางวันวิ่งไปโอ้ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ครับพี่น้องมาแล้วครับผม
คนคน เป็นเสียงเบรกโอ้โหพี่น้องเลย โอ้ ปี โอ้โรถไฟร้อยกว่าปีนะ ว้าว นี่คือรถไฟร้อยกว่าปี ตอนนี้ผู้โดยสารกำลังทยอยลงจากรถพี่น้อง นี่ นี่ผู้โดยสารที่กำลังทยอยลงจากรถอันนี้ใช้งานได้จริงพี่น้องมีผู้โดยสารพร้อม มีผู้โดยสารพร้อมใช้งานได้จริงอันนี้คือรถไฟอายุร้อยกว่าปีแต่ยังสามารถใช้งานได้ มันก็จะได้กลิ่นของน้ำมันเรากลิ่นน้ำมัน ยังก็ถามนี่นะครับ เป็นรถไฟอายุร้อยกว่าปีทุกคน อันนี้เป็นห้องเครื่อง อันนี้น่าจะเป็นห้องเครื่อง อันนี้น่าจะเป็นห้องเครื่อง และเป็นสิ่งที่แบบ มีอายุมายาวนาน พระเจ้าบอกว่ามีอายุร้อยกว่าปีเลยนะทุกคน รถไฟที่มีอายุมาร้อยกว่าปี ตอนนี้คนกำลังแห่กัน แห่กันชมพี่น้องชมรถไฟ คนก็หลายพี่น้องจำนวนหลายเลยแห่กันลงมาจากรถไฟแล้วก็มาชมบรรยากาศแบบนี้พี่น้องบรรยากาศแบบคือว่าบ่เคยได้สัมผัสนี่ครับทุกคนนี่เป็นฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะควันยังขึ้นจวดๆเลยพี่น้องอันนี้คือตัวพ่นนะพ่นพ่นอายละอายน้ำมั้งอาจจะเป็นระบบการพ่นโอ้ยาวหลายผมยาวที่ยังวิ่งได้จริงและใช้งานได้จริงทุกคนอันนี้คือรถไฟที่เก่าแก่มานานกว่าร้อยกว่าปีนะทุกคนนะแต่ยังสามารถวิ่งได้ใช้งานได้ปกติทั่วไปนะทุกคนอันนี้ส่วนหัวด้วยพี่น้องเป็นส่วนหัวเป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวคนนี้พี่น้องที่ได้เห็นนะบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อแล้วก็บ่เคยได้สัมผัสมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสและก็เป็นครั้งแรกทุกคนที่ได้มาเห็นและก็มาสัมผัสกับบรรยากาศและก็มีความแบบคลาสสิกมีความคลาสสิกและก็มีความแบบเป็นรุ่นเก่าว้าวทุกคนว้าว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 หลายๆช่องทางกับพากันมาหลั่งไหลกันมามาถ่ายถ่ายเก็บบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศไว้ทุกคนรอที่จะถ่ายรูปหรือว่าลงมาถ่ายเซลฟี่แบบนี้นะครับทุกคนพากันแห่ลงมามาเบิ่ง ระบบไอ้น้ำทุกคนน้ำกำลังพุ่ง แล้วก็คนตอนนี้เนี่ยมากันหลายเลย คนหากระลงมาจากรถไฟนี่ก็หลายพอสมควร แล้วก็แห่กันมาเบิ่ง นี่ก็พอแล้วแล้วก็หลายพอแล้วเลยที่แห่กันมาเบิ่งนะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่า หมอแนวว่าโอเคนะ หมอส่วนฝั่งนี้กำลังติดจักร ติดจักรอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็กำลังติดจักรนะทุกคน กำลังจะออกเดินทางฝั่งนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ยังรุ่นใหม่กว่า แต่ตัวนี้คือ เป็นรถไฟที่มีอายุมากกว่าร้อยกว่าปีพี่น้องมากกว่าร้อยกว่าปี เป็นรถไฟที่เก่าแก่ และน้อยนักที่ว่า นะ โอ้ดีใจหลาย ดีใจหลายที่ได้มาเห็นรถไฟแบบนี้ รถไฟรุ่นเก่า ตั้งใจมาเบิ่งโดยเฉพาะเลย ถ่าตั้งแต่ ไหวตั้งแต่เช้าอ่ะตอนเช้าเช้าบ่ได้มา เขาเลยมาถ่ารอบสอง ที่กำลังมาแล่นตอนนี้นะ ฮะ พ่อบ่ได้ทำงานมาเนี่ย ฝั่งนี้กำลังจะออกออกแล้วนี่ ตัวนี้ออกแล้ว อันนี้คือรุ่นใหม่ พอเนี้ยผมเคยเห็นรถไฟแบบนี้ เป็นครั้งแรกเพราะมันเป็นรุ่นเก่า แม่เคยมานั่งรถไฟกับมานั่งอยู่ประเทศไทยกับมานั่งรถไฟฟ้า แต่ว่าเมื่อนี้ได้ที่โอกาสมาเบิ่ง
รถไฟไอ้น่ะ
แม่นรถไฟไอ้น้ำ พระเจ้าว่ามีอายุมากกว่าร้อยกว่าปี นี่นะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นบ้างไง บ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้
บ่าวลาว
แม่น
เอาไปเขียนในประเทศไทย ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกันมาตอน
แม่นบ่เคยได้เห็นจักเทื่อ ตื่นเต้นล่ะครับเป็นครั้งแรก
เจ้า
อ่า จะได้เห็นรถไฟแบบนี้นะ
เจ้า
เป็นครั้งแรกอลียอมรับเลย โอ้โห
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิหมอดอ่ะ
บ่ได้ใช้กันว่าสิบอดตอนไหนแต่ว่าหากระจอดเนี่ย
เออ
เขาจะหากระจอดเนี่ย สบายดีไอ้ เออ นี่ครับอันนี้ไอ้ไอ้พี่เล่ง ไอ้เพื่อนพี่น้อง
เป็นอะไรความรู้สึกเป็นอะไร
เห็นบ่โอ้ความรู้สึกบ่ บอกได้เลยว่า อลังการแล้วก็แบบว่า
เบาสีแดงเลยเด้อพี่น้อง
คนไทยคนไทย
อันนี้คือเบาสีแดงเด้อพี่น้องจะหน่อยหลายคนสิว่าผู้ใด
อันนี้อายุประมาณไหนไอ้
เบาสีแดง ยูทูบเบอร์ดังเด้อพี่น้อง
อันนี้ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดนะครับก็มีผมก็ ผมก็เคยถ่ายมาสุดก่อนแล้ว บางคนบอกว่าร้อยปีแต่ข้อมูลที่แท้จริงเพิ่นบอกว่าประมาณแปดสิบปีกันเนี่ย
แปดสิบปี
แปดสิบปี
แต่ว่าบางคนก็อาจจะจำกันว่าแค่ร้อยกว่าปีเนาะ
แม่น
แต่ว่าความจริงๆแล้วก็คือแปดแปดสิบกว่าปี
แปดสิบปี
โอ
ไอ้น้ำรุ่นแปรสี่ทิศ
้ โอ
แต่ก่อนเพิ่นใช้พื้น
้ โอ้
ใช้พื้นเผา
อ่า
เผาหัวรถลงไป
ให้พิมพ์เผาหัวรถ
อ่า
โอ้
แต่ตอนนี้นะเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันเตาแล้ว
อันนี้เป็นน้ำมันเต้าก็คือบ่ได้ใช้ระบบนั่นแล้ว
แม่น แต่ก่อนเพิ่นใช้พื้น
อ๋อ แต่ว่าไอ้อันนั้นคือยังไงควันบ่เป็นยัง
อันนั้นไอน้ำ
ระบบไอ้น้ำแม่นบ่
แม่นไอน้ำ เราเห็นควันควันขึ้นคือไอน้ำ
เออ โอ้
บ่แม่นควันเด้น่ะไอน้ำ
อันนี้ได
คน
โอ้แม่นควันแม่นบ่
แต่ละคนดีใจเนาะ
โอ้
ที่สามหนุ่ม
ตอนแรกน้องคิดว่าเป็นควันเลย
แม่นไอน้ำไอน้ำ
อันนี้คือไอ้ระบบไอ้น้ำขึ้นมา อันนี้คือเพิ่นใส่น้ำบ่ไอ้
มันแรงเลยรถแบบน้ำมันขนาด
เออพื้น
ฮะ
ฟิล์ม
พื้น
เอาเลยเหรอ
พื้นอยู่เนี่ย
ปืนอยู่ไหนพาไปเบิ่งนะ
ไอน้ำต้อง
ปืน
วันสำคัญมันจะได้ได้เอาออกขบวนนี้แต่ว่าข้บวนอื่นๆน่ะ
โอ
บอกเลย
เพิ่นใช้ น้ำมัน
อ๋อ
แต่ว่าขบวนนี้ใช้พื้น
เอาอีหลีนะ
ใส่ฟืน
แม่นแปดสิบกว่าปีแล้ว เพิ่นพอเล่าแล้ว
ปืนอยู่ไหนนี่ปืนอยู่ไหน ไปหาเบิ่งปืนก่อน
บ่รู้แล้วนะแต่ว่าอยู่ข้างในนี่
โอ
อ๋อ
้
พื้น
ใช่แล้วก็ไปสู่ขอพูดร้ายสักขนาดให้พี่น้องเวลาศึกษาแมันบอกหาได้ศึกษา
แม่นเคยมาถ่ายก่อนมาถ่ายตอนนี้แล้ว
ศึกษาข้อมูล ต้องไปบ้าง
เพื่อที่ว่ารุ่นนี้ใช้พื้น
โอ้
แต่ก็ยังบ่เห็นคือกันว่าเพิ่นเอาพื้นขึ้นแบบใด แต่ว่ารุ่นนี้ใช้พื้นบ่แม่นใช้น้ำมัน
โอ้ ฮะฮะ อันนี้คือแต่บ่ เสียง ก็จะถามเขา ไม่มีแล้ว โอ้ระบบไอ้น้ำทุกคนไอ้น้ำพุ่งกันเลยทุกคน ถามไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เพิ่นบอกว่าเขาเจ้าใช้ระบบพื้นเบาพี่น้อง บางคนเขาจะบอกร้อยกว่าปีไอ้เพิ่นบอกว่า เพิ่นได้ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าอายุแค่ประมาณแปดสิบกว่าปีเอง โอ้ ว้าวว้าวว้าวทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอา พี่น้อง ยังไง พระเจ้าถอดออกไปเนาะ ก็คือถอดเอาตัวด้านนอกไปแล้วก็เอาไว้แค่หัวส่วนหัวของรถไฟนะ เอาทุกคนเมื่อนี้เป้าแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสและก็เป็นครั้งแรกของเป้าแนวที่มาได้เบิ่งรถไฟ ไอ้น้ำหรือว่ารถไฟที่ใช้ระบบพื้นทุกคนเป็นรถไฟรุ่นเก่าเนาะทุกคนเนาะเป้าแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันที่ อี พี ต่อไปพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับทุกคนไปแล้วพี่น้อง